เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ วันนี้มีอีกคดีหนึ่ง วันนี้เป็นเรื่องของคดีความทั้งสองเรื่องเลยที่หยิบมาเล่าให้ฟังกัน อีกคดีหนึ่งเป็นคดีใหญ่ แล้วก็เป็นคดีที่คนทั้งโลกจับตากันนะครับ เกิดขึ้นที่อินโดนีเซีย เป็นคดีที่เรียกกันว่าบาหลีไนน์ครับ คดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่มีความคืบหน้าล่าสุดคือการที่อินโดนีเซียปล่อยตัวสมาชิกแก๊งค้ายาเสพติดที่มีชื่อฉาวระดับโลกอย่างบาหลีไนน์กลับออสเตรเลีย หลังจากที่ติดคุกในออสในอินโดนีเซียนานเกือบ ยี่สิบ ปี จนกลายเป็นปมบาดหมางระหว่างอินโดนีเซียกับออสเตรเลียมาอย่างยาวนาน โดยล่าสุดเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีแอนโทนี อัลเบนิสของออสเตรเลียเพิ่งจะออกมายืนยันนะครับว่าทางการอินโดนีเซียได้ปล่อยตัวสมาชิกแก๊งบาหลีไนน์ห้าคนกลับคืนให้กับออสเตรเลียแล้ว โดยสมาชิกทั้ง ห้า คนมีการระบุชื่อว่าแมทธิวนอร์แมน สกอตต์ ลัช มาร์ติน สตีเฟน เฉินซื่อยี่ และไมเคิล ชูเกส ทั้งหมดถูกจับกุมพร้อมกับเพื่อนร่วมแก๊งที่เป็นชาวออสเตรเลียทั้งหมด เก้า คนครับ ก็เลยกลายเป็นชื่อบาหลีไนน์ขณะพยายามลักลอบขนเฮโรอีนน้ำหนักมากกว่า แปด กิโลกรัมออกจากอินโดนีเซีย วันนี้เราไล่เรียงเรื่องนี้กันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกไปว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก คนจับตาจำนวนมาก และเป็นปมขัดแย้งที่ลุกลามเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียกับออสเตรเลียด้วย เรื่องนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้า ครับ อินโดนีเซียจับกุมชาวออสเตรเลียกลุ่มหนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังพยายามขนเฮโรอีนออกจากท่าอากาศยานนานาชาติบาหลี โดย สี่ คนถูกจับคาสนามบินเลยครับ อีก สี่ คนไปถูกจับที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่คูตา และคนหนึ่งถูกจับขณะกำลังพยายามจะขึ้นเครื่องบินหนีไปซิดนีย์ ทั้ง เก้า คนได้รับฉายาว่าบาหลีไนน์ครับ ทีนี้หลังจากที่มีการจับกุมดำเนินคดีปรากฏว่าหัวหน้าแก๊งสองคนก็คือแอนดรูเฉินแล้วก็มิวรันสุกุมารันถูกตัดสินประหารประหารชีวิตทำให้ออสเตรเลียออกมาประท้วงครับ เพราะว่าไม่เห็นด้วยที่พลเมืองของตัวเองถูกประหารชีวิตในต่างประเทศ จนถึงขั้นเรียกเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำอินโดนีเซียกลับประเทศไป ห้า สัปดาห์ เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อการตัดสินประหารชีวิต ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียกับออสเตรเลียระหองระแหงกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ โดยตอนที่ศาลอินโดนีเซียมีคำตัดสินให้ประหารชีวิตผู้ต้องหาชาวออสเตรเลีย นายโทนี่แอบบอตนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียในขณะนั้นถึงกับออกมาประกาศเลยครับ บอกว่านี่เป็นคำตัดสินที่โหดร้ายและเกินกว่าเหตุ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นที่สนใจมากขึ้น และถูกตั้งคำถามตามมาว่าอินโดนีเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกฎหมายยาเสพติดที่เข้มงวดที่สุดในโลก หลังจากที่หัวหน้าแก๊งสองคนถูกประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าในอินโดนีเซียไปแล้วเนี่ยนะครับ ในปี สองพันสิบแปด อินโดนีเซียก็ได้ยอมปล่อยตัวเรเน่ โรเวนส์ ซึ่งเป็นสมาชิกที่เป็นผู้หญิงคนเดียวของแก๊งนี้ โดยให้ทำทัณฑ์บนไว้ และส่งกลับ ออสเตรเลียไม่ให้เข้ามาที่ประเทศอินโดนีเซียอีก และในปีเดียวกันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือทันเหวียน ซึ่งเป็นสมาชิกอีกคนของแก๊งเป็นโรคมะเร็งเสียชีวิตไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้สมาชิกบาหลีไนน์เหลืออยู่ ห้า คนที่ยังถูกจับกุมคุมขังอยู่ เพราะว่าถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตนะครับ โดยที่ผ่านมาทั้งครอบครัวของผู้ต้องหาที่เหลืออยู่ และทางการออสเตรเลียได้พยายามต่อสู้ เพื่อให้พวกเขาได้กลับไปรับโทษที่ออสเตรเลียครับ เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ปลอดภัยหากต้องอยู่ที่อินโดนีเซียต่อ จนกระทั่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียได้นำเรื่องนี้ หารือกับนายปราโบโว ซูเบียนโต ประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซียที่เพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยเป็นการพูดคุยกันนอกรอบการประชุมเอเปกที่เปรู แล้วก็ได้มีการรับปากกันนะครับ ว่าอินโดนีเซียจะยอมคืนตัวสมาชิกแก๊งบาหลีไนน์ที่เหลืออยู่ ห้า คนให้กับออสเตรเลียด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรม หลังจากนั้นก็เริ่มมีการดำเนินการครับ โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานายโทนี่เบิร์กรัฐมนตรีมหาดไทยของออสเตรเลียได้บินไปพบกับนาย ยูสริลอีซา มาเฮนราซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องการประสานงานด้านกฎหมายสิทธิมนุษยชนตรวจคนเข้าเมืองและการลงโทษของอินโดนีเซียไปเจอกันที่กรุงจาการ์ตาเพื่อขอเจรจาอีกรอบหนึ่งซึ่งทางการอินโดนีเซียได้ยื่นเงื่อนไขมานะครับบอกว่าจะยอมคืนนักโทษให้ออสเตรเลียโดยมีข้อแม้ว่าทั้งห้าคนจะต้องถูกห้ามเดินทางเข้าอินโดนีเซียต่อจากนี้อีกต่อไป เมื่อมีการยอมรับเงื่อนไขแล้วก็มีการปล่อยตัวออกมาครับและส่งทั้งห้าคนเดินทางกลับออสเตรเลียโดยเป็นการส่งตัวกลับแบบลับๆก่อนจะมีการเปิดเผยออกมาในภายหลังว่าผู้ต้องหาทั้งหมดถูกนำตัวขึ้นเครื่องบินจากสนามบินงูราไรที่เกาะบาหลีเมื่อเวลา สิบโมงสามสิบห้านาทีของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นแล้วเครื่องบินเนี่ยก็ไปลงจอดที่เมืองดาวินทางตอนเหนือของออสเตรเลียในเวลาบ่ายสองสี่สิบสองนาทีตอนนี้ทั้งห้าคนถูกพาไปกักตัวอยู่ที่ศูนย์กักกันโฮเวิร์ดสปริงใกล้กับเมืองดาวินโดยยังไม่ได้รับอนุญาตให้พบกับครอบครัวและก็ยังไม่มีรายละเอียดออกมานะครับว่าพวกเขาจะต้องถูกกักตัวอีกนานแค่ไหนหรือว่าจะถูกย้ายไปกักตัวที่ไหนหรือเปล่านายกรัฐมนตรีออสเตรเลียยืนยันในตอนที่แถลงข่าวร่วมกับนายโทนี่เบิร์กซึ่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยรวมถึงนายเพนนี่วองรัฐมนตรีกระทรวงกิจการต่างประเทศและการค้าของออสเตรเลียบอกว่าชายทั้งห้าคนจะได้รับโอกาสในการบำบัดและฟื้นฟูเพื่อให้สามารถกลับเข้าไปใช้ชีวิตในสังคมออสเตรเลียได้ครับ ที่เราหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังไม่ใช่แค่เรื่องนี้เป็นความคืบหน้าของคดีสำคัญในอดีตเท่านั้นนะครับแต่ความน่าสนใจของเรื่องนี้คือเป็นปฏิบัติการลับที่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรมาก่อนซึ่งต่างจากการปล่อยตัวนักโทษคดีร้ายแรงคดีก่อนๆอย่างคดีก่อนหน้านี้มีคดีของแมรี่เจนเวโลโซเป็นชาวฟิลิปปินส์ที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดในอินโดนีเซีย เคยถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ได้รับการยกเว้นโทษในนาทีสุดท้ายก่อนไปแดนประหาร แล้วก็ถูกคุมขังอยู่ในแดนประหารของอินโดนีเซียมาหลายปี อินโดนีเซียเนี่ยประกาศชัดเจนนะครับ ว่ากำลังจะเตรียมเตรียมตัวส่งตัวเวโลโซคืนให้กับฟิลิปปินส์ในวันพุธนี้เช่นกัน แต่การปล่อยตัวนักโทษแก๊งบาหลีไนน์ในครั้งนี้เนี่ยมีปฏิบัติการในการเจรจาหารือในรูปแบบที่ต่างออกไป โดยนายอามัด อุสมาสีคาฟา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของกระทรวงกฎหมายสิทธิมนุษยชน การย้ายถิ่นฐานและราชทัณฑ์ของอินโดนีเซียอธิบายว่าทั้งสองกรณีนี้ไม่เหมือนกันนะครับ จุดต่างสำคัญคือความซับซ้อนครับ เนื่องจากเรื่องนี้มีนักโทษ ห้า คนนะ แล้วทั้ง ห้า คนไม่อยู่ในเรือนจำเดียวกันด้วย ทำให้ต้องมีการเคลื่อนย้าย พอมีการเคลื่อนย้ายจากคนละที่ก็มีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยขึ้นมา ดังนั้นก็เลยต้องทำแบบลับๆ เพื่อให้ปฏิบัติการนี้สำเร็จด้วยดี เขายังบอกด้วยนะครับว่าฝ่ายออสเตรเลียก็ได้ขอมาด้วยครับ บอกว่าไม่ต้องการให้มีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้ออกมาก่อน จนกว่านักโทษทั้ง ห้า คนจะกลับถึงออสเตรเลีย เพราะกลัวว่าถ้ามีข่าวหลุดรอดออกไปถึงสื่อก็อาจจะเกิดอันตรายได้ เขาบอกว่านี่ทำให้เรื่องนี้ถูกปิดเป็นความลับสุดยอด แม้แต่นักโทษทั้ง ห้า คน พวกเขาก็ไม่ได้รู้ตัวว่าจะถูกส่งกลับออสเตรเลียจนกระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง เขาบอกเลยว่าเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่อินโดนีเซียมองว่าการส่งตัวนักโทษคืนให้ออสเตรเลียครั้งนี้ ไม่ได้ถือเป็นการอภัยโทษนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีข้อตกลงแลกเปลี่ยนตัวนักโทษอะไรกันด้วย โดยพวกเขายังคงมีโทษจำคุกตลอดชีวิตติดตัวอยู่ และสำหรับทางการอินโดนีเซียแล้ว พวกเขามองว่าทั้ง ห้า คนที่ได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ จะต้องไปรับโทษต่อ ที่ประเทศออสเตรเลียด้วยครับ เพราะว่าไม่มีการอภัยโทษ เพราะว่าไม่มีการแลกเปลี่ยนนักโทษ พวกเขาต้องไปรับโทษต่อในมุมมองของ อินโดนีเซียครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีความเข้มงวด ในเรื่องของกฎหมายยาเสพติดอย่างมาก โทษประหารชีวิตเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ไม่สนใจด้วยนะครับ พลเมืองของประเทศไหน ก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดเลย เรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ส่งผลลุกลามไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียกับออสเตรเลียในช่วงเวลาหนึ่งด้วย จริงๆแล้วในเชิงภูมิศาสตร์ ออสเตรเลียกับอินโดนีเซียเนี่ยใกล้กันมากๆนะครับ ใกล้กันกว่าที่คิด มีความสัมพันธ์ในหลากหลายมิติที่เชื่อมโยงถึงกัน เรื่องนี้ตอนเกิดเรื่องขึ้นมาก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมา นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของข่าวสารในวันนี้หยิบมาเป็นประเด็นเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบถึงเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นสถานการณ์ในเอเชียทั้งคู่เลย เรื่องหนึ่งเป็นความคืบหน้าสถานการณ์ อีกเรื่องหนึ่งเป็นประเด็นที่ เป็นเรื่องเป็นราวกันมาหลายปี และดูเหมือนจะมีจุดสิ้นสุดแล้วในวันนี้ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.